สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน สู่หม่องสู่บ่อน ที่ติดตามรับชมช่องสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง พบพ้อกันยามเช้าๆ สาวบัวไลก็สวัสดี FC ทุกหม่องทุกบ่อน ว่าอยู่นอกหรืออยู่ในประเทศ หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดี มื้อนี้ตื่นแต่เช้ามาตักน้ำกินพี่น้องเอ้ย ตักน้ำกินกับพ่อเจ้ย เมื่อย
สบายดีพี่น้อง ใหม่เด้อนี่
สูตรใหม่ เพราะหยัง น้ำเบิดพี่น้องเอ้ย ตะกี้น้ำมันอยู่เทิงขอบเลย แถวไม้พี้ บาดนี้ลงคักขนาดเลย จนตักบ่ได้ ต้องได้ใส่อัน ต้องได้ใส่อันเสือกพี่น้อง คันบ่ใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ย เสือกนะ เนี่ย น้ำหาก็ได้เคิ่งกะพุยพี่น้อง แต่ตอนนี้น้ำก็จะขุ่นเลย น้ำนี่จะขุ่นเลยพี่น้องเอ้ย น้ำออกบ่แฮง
แต่ว่าเขาเหยียบบ่อนตอนนี้ทันมันบ่จัก
จัก
ว่าแล้วมีคนลง ไปตลอดลง
จักว่ามีคนลงบ่จัก น้ำกินกัน ช่วงนี้ไผก็บ่ค่อยมีน้ำเนาะพี่น้อง คนพลาดบ่ <coughs> ขี้เหงื่อก็เพราะขี้เหงื่อพี่น้อง สิได้เต็มพุยหรือบ่แล้วพี่น้องเอ้ย น้ำเผือดออกหมดเลย คันบ่ตักเฮาก็บ่มีน้ำกิน เพราะเฮาก็บ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ย จักสิเอาเงินมาใช้ ช่วงนี้แฮงเศรษฐกิจบ่ดีพี่น้อง เศรษฐกิจย่ำแย่ เงินคำก็บ่มี ไผก็ดี ต้องใส่เสือกพี่น้อง คันบ่ใส่เสือกน่ะตักบ่ได้ อยู่เลิก กอกะบ่มีพี่น้องเอ้ย มีหักได้น้อยๆ หนึ่ง กอหยังกะบ่ได้ น้อย สิเต็มแล้วได้พี่น้องเอ้ย สิเต็มแล้ว เหลือน้อยหนึ่งพี่น้อง เหลือประมาณหาบหนึ่ง จักผู้ใดอันจูดเนาะ วานนี่ เขาเจ้าจูดอันตอเฟือง ปู จูดจนลามมาฮอดพี้แล้วนี่ ไคแน่แต่บ่ลมนะมื้อวานนี่ บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง ตะเว็นหากะขึ้น เต็มแล้วพี่น้อง เหลืออีพุยใหญ่ เพราะน้ำนี่เฮาเมือเฮากะได้ เวลาเฮาสิเอาไปกินเฮากะได้กรองก่อนพี่น้อง กรองอันขี้เหยื่อออกเบิดซะก่อน เริ่มขุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มขุ่นแล้ว เพราะว่าเฮาบ่มีของกอ โอ้ย ยื้อกะบ่ถึง เต็มแล้วพี่น้อง แต่ว่ากระปุกนี่เฮานี่คือสิบ่ได้น้ำ ตัวนี้บ่ได้น้ำ เพราะว่าน้ำมันเลิก ยังอยู่เลิก พ่อเจ้ยเมื่อยตักแล้วว่าซั่น ตะกี้มาบ่ได้ปานนี้พี่น้องเอ้ย บัดนี้เพราะว่า
บ่ออก
น้ำ
บ่ค่อยออกแล้วนะ
น้ำ อันแบบว่าอากาศฮ้อนหลายแล้วน้ำบ่ค่อยออกบ่อพี่น้องเอ้ย
สิไปบ้านใหญ่ ไปตักอยู่บ้านใหญ่พุ้น
พ่อเจ้ยกำลังสิปิด
ปิดประตู
นี่มันน่ะ เหล็ก ใส่คุ เอาแพจ้องพี่น้องปิด เพราะว่า
ใส่หนังยาง
ถังนี่บ่มีอันน่ะ บ่มีฝา แต่ถังนี่ ไอ้พุยนี่มีฝา กะพุยก็มันเป็น 400-500 พู้นบ่ อันนี้ก็ดี 400-500 บาทพู้นเด้อพี่น้องเอ้ย ซื้อใหม่ก็บ่มีเงินซื้อพี่น้อง เรียบร้อย นี่ปิดฝาเรียบร้อยพี่น้อง ดอกปิดปะ เฮาสิได้เมือแล้วพี่น้อง
ก็น้ำได้เป็นบ่อึ
เสร็จเรียบร้อย
น้ำน้อย ลืมบ่
บ่ อย่าเล่นงัว อย่างัวตกนะ ย่านงัวตกลง อึบไว้ งัวน่ะบ่ลงกินแหละ ย่านงัวตกลง มื้อเช้านี้มา มีเขาเจ้ามา อยากมาเอาน้ำ เขาเจ้าว่าน้ำขุ่น เขาเจ้าว่า เขาเจ้าเลยบ่เอา เขาเจ้าเลยเมือ ตอนสาวบัวไลว่าน้ำใสๆ พี่น้อง ใสงามแท้ๆ บัดนี้เพราะว่าขุ่น คนตักหลาย อีกอย่างน้ำน้อย ตื้น มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแม่ลอยไปตักน้ำลงเลยเนาะ โอ้ย อย่า เราตักเองก็ได้ มือเฮายังสงสัยมันถืกเส้น เพิ่นกำลังถอยรถ สิเอาเข้าไฮ่ใหญ่ เจ้ยกำลังตักน้ำพี่น้อง เต็มบ่เฮ้ย ใกล้สิเต็มพี่น้อง พอ สิเบิดแล้วพี่น้อง คือว่าพอรอบสุดท้ายพี่น้อง คือสิพออยู่ดอก พอกิน เดี๋ยวก็ฝนตกลงมาอีกเนาะ อยากเต็มบ่ได้ จบเรียบร้อยพี่น้อง เฮ้ย จบข่าว เอาลงเลยแหละพ่อ ยายมาเบิ่งอันหลานเขยตักน้ำ มาฮอดนี่ก็สมมาพาควรแล้วพี่น้อง สาวบัวไลก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับสไครบ์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี เพิ่นกำลังหา